สวัสดีครับ ผมลี ฐานัฐพ์นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกของผมเลยนะครับ แล้วคอนเซ็ปต์ของปีนี้ก็คือ Hero are Everywhere ครับ ช่วงนี้ก็ต้องรักษาระยะห่างกันนิดนึงนะครับ เช่นเดียวกับงานแถลงข่าวของเรานะครับ ปีนี้ไม่สามารถมีได้ แล้วเราก็ไม่สามารถลงพื้นที่ได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ทุกคนยังช่วยกันทำบุญได้นะครับ ผมบริจาคแล้วก็ประมูลเสื้อที่ผมใส่อยู่นี่นะฮะ ซึ่งรายได้ตรงนี้จะนำไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ ซึ่งเป็นฮีโร่หน้าด่านของพวกเรา แล้วทุกคนก็สามารถเป็นฮีโร่ที่คอย support พวกเขาได้ครับ นี่นะฮะ นี่คือเสื้อนี่ Hero are everywhere นะครับผม นี่กางดูเลย
เสื้อสวยนะ
สวยมาก ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตรงแขนนี้ก็จะมีเขียนว่าสุดสัปดาห์ด้วยครับผมเห็นไหม นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะเซ็นนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันประมูลนะครับ เอาเงินไปบริจาคครับ ผมไปช่วยเหลือทุกคนครับ ถ้าผมวาดพลาดไปอะ
ก็ถอดเสื้อตัวนั้นมาวาด
เราว่าแถวๆนี้ดีกว่าจะได้ตรงกับหัวใจด้วย
ใช่
เนาะ
ใช้เซ็นชื่อให้ตรงกับหัวใจ
แถวๆนี้ เนาะ ผมรู้สึกเครียดเหมือนทำวิทยานิพนธ์นะครับตอนนี้ คือเสียชื่อเสียงเลยผมจบโทด้านออกแบบมา
คนอย่างฉันจะถูกรักบ้างได้ไหม หรือไม่ดีพอให้ใครรักได้เลย แค่อยากเข้าใจ รักเป็นเช่นไร สักครั้งหนึ่ง
เสร็จเรียบร้อยครับ
เย้
นี่ฮะ นี่ครับ ใช้ดนตรีนะครับ แทนความรักครับ มีรูปหัวใจให้หนึ่งอัน อันนี้คือผมตั้งใจจะวาดเป็นกีตาร์ เหมือนวาดสายได้แค่ห้าเส้น เป็นอูคูเลเล่แล้วกัน